ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
เซียวเหยียนปลุกเยาเหล่าครานี้ไม่เพียงถลุงปราณยุทธในกายจนหมดเกลี้ยงยังสร้างความบาดเจ็บต่อพลังจิตวิญญาณใหญ่หลวงฉะนั้นถึงแม้ว่าเวลานี้เคล็ดวิชาเผาไหม้วิวัฒนาการถึงชั้นดินแต่ใครจะคืนสู่สภาวะสุดยอดในเวลาอันสั้นจึงค่อนข้างยากลำบากแต่ดีที่บัดนี้เยาเหล่าฟื้นแล้วมีผู้รักษาความปลอดภัยท่านนี้เซียวเหยียนจึงสงบใจพักฟื้นได้เต็มที่ไม่ต้องพะวักพะวนถึงผลกระทบจากโลกภายนอกและการพักฟื้นอันสงบเงียบเช่นนี้ภายในกายที่โหวงเหวงของเซียวเหยียนค่อยๆถูกเติมเต็มด้วยปราณยุทธทรงพลังอาการอ่อนระโหยโรยแรงเริ่มบรรเทาเบาบางทีละเล็กทีละน้อยพินิจจากความคืบหน้าคาดว่าอีกไม่นานก็จะหายสนิทดังเดิม กลางป่าสีเขียวชอุ่มเหนือยอดเขาสงบวิเวกแห่งหนึ่งบุรุษหนุ่มชุดดำนั่งขัดสมาธิเรือนร่างประหนึ่งหินผาไม่กระดิกกายแม้แต่น้อยปล่อยให้สายลมพัดโชยเสื้อผ้าเสียงดังอื้ออึงรอบกายบุรุษหนุ่มชุดดำห่วงอากาศสั่นสะเทือนพลังงานฟ้าดินเป็นกลุ่มๆผุดซึมออกมาแทรกซ้อนเข้าในกายบุรุษหนุ่มตลอดเวลาเนื่องจากพลังงานเหล่านี้ทางโถมรุนแรง ก่อตัวเป็นวังวนพลังงานรอบกายบุรุษหนุ่มชุดดำและจุดศูนย์กลางของวังวนก็คือเรือนร่างที่เปรียบเสมือนหลุมลึกไร้ก้นนั้น การดูดซับพลังงานอย่างดุเดือดดำเนินติดต่อกันราวหนึ่งชั่วโมงจึงเริ่มชะลอลงครูใหญ่ให้หลังวังวนพลังงานไหวพเยิบเล็กน้อยแล้วค่อยๆมลายหาย คล้อยหลังการมลายหายของวังวนพลังงานร่างแนวนิ่งไม่ไหวติงของบุรุษหนุ่มกระตุกเบาๆดวงตาที่หลับแน่นพลันเบิกกว้างสองตาเบิกโพลงเปลวเพลิงสีเขียวใสพุ่งยิงออกทว่าพริบตาถัดมาเปลวเพลิงก็พลุบกลับเข้าไปในดวงตาดังฟุบเร้นพลางประกายแสงอย่างฉับไว ปราณพิษที่อัดแน่นในทรวงอกอยู่นานเคลื่อนไหลผ่านลำคอและถูกเซียวเหยียนพ่นพรวดออกมาหลังพ่นปราณพิษกลุ่มนี้ใบหน้าเซียวเหยียนฉายรัศมีนวลผ่องประดุจหยกรวมทั้งความระโหยโรยแรงบนหว่างคิ้วก็อันตรธานสิ้นในเวลาเดียวกันหุบมือช้าๆความรู้สึกเปี่ยมล้นพละกำลังทำให้เซียวเหยียนอดจะคลี่ยิ้มไม่ได้การพักฟื้นเกือบเจ็ดวันนับว่าบำรุงปราณยุทธที่แห้งขอดและจิตวิญญาณที่ได้รับบาดเจ็บยังหมดจดยิ่งกว่านั้นเซียวเหยียนยังรู้สึกได้ชัดเจนปราณยุทธในกายคล้ายลึกล้ำและแก่กล้ากว่าอดีตมากถึงแม้ยังคงหยุดที่ระดับราชันยุทธขั้นสุดทว่าแต่ระดับชั้นล้วนมีระยะห่างนี่ก็เหมือนกับขวดน้ำที่มีขีดวัดระดับนั่นเอง แม้ปริมาณน้ำในนั้นบรรลุถึงขีดใดขีดหนึ่งแต่ยังคงมีระยะห่างจากขีดที่อยู่สูงสุดขึ้นไปไม่น้อยและปราณยุทธที่ยิ่งลึกล้ำแก่กล้าก็เหมือนกับระดับน้ำที่สูงขึ้นตลอดเวลาช้าเร็วก็มีสักวันที่จะแตะขีดวัดระดับที่อยู่สูงขึ้นไปและถึงตอนนั้นก็คือวันที่เซียวเหยียนทะลุระดับมหาราชันยุทธก่อนหน้านี้เป็นเพราะพลังฝีมือสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดบวกกับตกสู่สภาวะเสมือนตายสองปีหลังจากฟื้นตื่นเซียวเหยียนยากจะควบคุมพละกำลังในกายตนได้เต็มร้อยดังนั้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะฝึกปรือเช่นไรเขาก็ยกระดับพลังฝีมือไม่ได้แม้แต่นิดเดียวทว่าหลังจากโยกย้ายปราณยุทธและพลังจิตวิญญาณไม่หยุดยั้งเพื่อหลอมสร้างโอสถได้ทำให้เซียวเหยียนควบคุมพละกำลังในกายได้แยบยลและช่ำชองขึ้นมา ฉะนั้นระหว่างบำรุงรักษาร่างกายและฟื้นฟูพลังฝีมือเขาจึงรู้สึกได้ถึงความรุดหน้าของตนเองและสถานการณ์เช่นนี้หากเป็นแต่ก่อนก็คงไม่มีทางปรากฏทว่าเมื่อใดที่ปรากฏก็หมายความว่าบัดนี้เซียวเหยียนควบคุมพละกำลังของตนเองได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วทั้งยังบรรลุคุณสมบัติที่จะเลื่อนระดับพลังฝีมือในขั้นต่อไปสำหรับจุดนี้เซียวเหยียนกระจ่างแก่ใจเช่นกันดังนั้นขณะที่รู้สึกได้ว่าพลังฝีมือเริ่มมีความคืบหน้าจึงดีใจล้นพ้น ลุกขึ้นยืนจากหินยักษ์เซียวเหยียนก้มมองทิวป่าที่ทอดยาวสุดตาระบายยิ้มเล็กน้อยประสานท่ามืออันวิจิตรพิสดารอย่างคล่องแคล่วตามด้วยผลักออกไปเบื้องหน้าอย่างแผ่วพลิ้ว ถ้าผลักมือออกชักนำลมอ่อนหอบหนึ่งแน่นอนเนื่องจากการสำแดงตราเบิกบรรพตต้องสิ้นเปลืองปราณยุทธมหาศาลเซียวเหยียนย่อมไม่มีทางสำแดงออกส่งเดชดังนั้นตราเบิกบรรพตครานี้จึงไม่ได้ก่อเกิดความเคลื่อนไหวใดๆแต่ต่อให้ไม่ได้ใช้ออกด้วยปราณยุทธทว่าจุดที่มือวาดผ่านห่วงอากาศยังคงสั่นสะเทือนเบาๆแม้รอยกระเพื่อมจะเล็กมากทว่าล้วนเกิดจากความอัศจรรย์แห่งท่ามือทั้งสิ้น ตราเบิกบรรพตนี้ฝึกฝนอยู่นานยังคงยึดกุมได้แค่ผิวเผินไม่เสียทีที่เป็นทักษะยุทธชั้นดินขั้นสูงช่างฝึกยากฝึกเย็นเหลือเกิน คลายท่ามือช้าๆบนฝ่าเท้าเซียวเหยียนพลันแลบแปลบด้วยประกายแสงสีเงินจางๆร่างกระตุกวูบเงาสอนสายหนึ่งตรึงนิ่งอยู่กับที่ทว่าร่างของเขากลับโผพุ่งขึ้นฟ้าอย่างเงียบงันเนื่องเพราะความวิเศษพิสดารของสามพันอสนีบาตเซียวเหยียนถึงกับหยุดค้างกลางเวหาเป็นเวลาสั้นๆได้โดยไม่ต้องพึ่งพาปีกปราณยุทธ ร่างหยุดค้างกลางอากาศชั่วอึดใจปีกอัคคีสีเขียวหยกอันวิจิตรการตาคู่หนึ่งดีดกางออกจากแผ่นหลังเซียวเหยียนกระพือเบาๆพยุงร่างที่กำลังหล่นร่วงไว้อย่างมั่นคง สามพันอสนีบาตตอนนี้น่าจะบรรลุถึงขอบเขตฟ้าแลบแล้วไม่รู้ว่าต้องฝึกถึงปีไหนจึงเข้าสู่สามพันอสนีบาตชั้นสูง ก้มมองประกายไฟแลบแปลบบนสองเท้าเซียวเหยียนถอนใจรำพันเขาอยากจะบรรลุระดับชั้นอันร้ายกาจที่สุดของสามพันอสนีบาตที่เยาเราเคยบอกไว้ตอนนั้นเหลือเกิน <laughs> เจ้าหนุ่มพลังฝีมือฟื้นฟูกลับมาแล้วกระมัง ขณะเซียวเหยียนครุ่นคิดฟุ้งซ่าน เสียงหัวเราะแกงงอมพลันดังขึ้นตามด้วยเสียงท้าลมและเงาคนที่พร่าเลือนอยู่บ้างซ้ายหนึ่งปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียน และเห็นเยาเหลาแย้มยิ้มตรงหน้าเซียวเหยียนยิ้มพงกศีรษะ ดูท่าไม่เพียงอาการบาดเจ็บหายสนิท หนำซ้ำฝีมือยังรุดหน้าด้วย และเห็นประกายแสงที่เร้นลึกในลูกตาดำจัดของเซียวเหยียน เยาเหลาเลิกคิ้วสูงกล่าวน้ำเสียงอัศจรรย์ใจ ออกจากหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปราณก็หลายเดือนแล้วหากยังควบคุมพละกำลังในกายไม่ได้ยังมีคุณสมบัติอันใดให้หวนคืนจักรวรรดิเจียมา เซียวเหยียนยิ้มกล่าว จักรวรรดิเจียมาหรือ <laughs> นึกไม่ถึง พริบตาเดียวผ่านไปสามปีเศษแล้ว เยาเหลาหัวเราะพลางกล่าว ใช่ ผ่านไปสามปีแล้ว เซียวเหยียนยิ้มบาง สามปีแรกเขาโดนยามศักดิ์ศรีเพราะการถอนมั่นของหน้าหลันเยียนราน สามปีที่สองเขาถูกสำนักม่านเมฆาไล่ล่าสังหารจนกลายเป็นสุนัขไร้บ้าน ตะเลิดหนีหัวซุกหัวซุนออกจากจักรวรรดิเจียมาแต่ความอัปยศสามปีแรกเขาลบล้างหมดสิ้น ส่วนของสามปีที่สองน่าจะไม่ไกลแล้ว วางแผนจะกลับไปเมื่อไร ด้วยพลังฝีมือของเจ้าในตอนนี้ มีคุณสมบัติเทียบท้าสำนักม่านเมฆาแล้วเยาเรามองดูบุรุษหนุ่มตรงหน้าด้วยความปลาบปลื้มในใจกลับสะทกสะท้อนอยู่บ้าง หนุ่มน้อยในปีนั้นจำเป็นต้องหยิบยืมพละกำลังของเขาเสมอจึงจะวัดรอยเท้าผู้แกร่งกล้าแห่งจักรวรรดิเจียมาได้แต่บัดนี้เด็กหนุ่มคนนี้กลับเพียบพร้อมด้วยพลังฝีมือแห่งผู้แกร่งกล้าอย่างแท้จริงแน่นอน ทั้งยังครอบครองไฟวิเศษสองชนิดเคล็ดวิชาชั้นดินทักษะยุทธระดับสูงนับไม่ถ้วนจักรวรรดิเจียมาเล็กๆนั่นไม่อาจจำกัดขอบเขตของเขาได้อีกต่อไปแล้ว ใกล้แล้วจัดการเรื่องบางอย่างที่นี่เสร็จก็กลับได้ เสียวเหยียนยิ้มกล่าวตอนนี้ข้าพอมีอิทธิพลในแดนอนันตการอยู่บ้างกลับไปคราวนี้จะนำผู้แกร่งกล้าไปด้วยหลายคนสำนักม่านเมฆาคับคั่งด้วยผู้แกร่งกล้าทั้งยังมีพลังปลุกระดมสูงในแวดวงผู้แกร่งกล้าของจักรวรรดิเจียมาหากกลับไปตามลำพังสองหมัดยากจะต้านสี่ฝ่ามือข้าคนเดียวยังไม่เท่าไหร่สู้ไม่ได้อย่างมากก็สะบัดก้นวิ่งหนีแต่สมาชิกตระกูลเซียวที่ยังหลบหลบซ่อนๆอยู่ในจักรวรรดิเจียมา กลับทำเช่นนั้นไม่ได้ดังนั้นครั้งนี้จะเกิดเหตุพลิกผันไม่ได้เด็ดขาด เยาเรามองดูอีกฝ่ายอย่างแปลกใจก่อนตบศีรษะหนุ่มน้อยเบาๆกล่าวปลอบว่า เจ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก ไม่ใช่เด็กน้อยที่หุนหันพลันแล่นเช่นปีนั้นอีกแล้ว ถึงกับวางแผนต่างๆได้รอบคอบและรัดกุมปานนี้ เซียวเหยียนในปีนั้นเพราะการหายสาบสูญของบิดาบุกขึ้นสำนักม่านเมฆายังขาดสติสังหารผู้อาวุโสใหญ่หยุนหลิงซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งเดียวที่ล่วงรู้ร่องรอยของบิดาเขาไม่เพียงทำให้สูญเสียข่าวคราวของบิดาสิ้นเชิงทั้งยังทำให้สองฝ่ายแตกหักถึงขีดสุด กลายเป็นความขัดแย้งชนิดที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกนี่เป็นพฤติการที่วู่วามเกินไปจริงๆเทียบกับการก่อนเซียวเหยียนในเวลานี้ไม่เพียงพลังฝีมือรุดหน้าอักโขในด้านอุปนิสัยก็สุขุมเยือกเย็นขึ้นเช่นกัน กาลเวลาสามปีหนุ่มน้อยในปีนั้นได้ลอกคราบเป็นผู้แกร่งกล้าที่ถึงพร้อมด้วยกำลังความสามารถอย่างแท้จริง เมื่อก่อนโชคดีที่มีอาจารย์ สำหรับคำพูดของเยาเหล่าเซียวเหยียนกลับรู้สึกกระดากอยู่บ้างหวนคิดถึงปีนั้นเขากระทำเรื่องวู่วามไม่น้อยจริงๆและเยาเหล่าไม่เพียงไม่ได้ทัดทานแม้แต่ครึ่งคำตรงกันข้ามกลับร่วมบุกตะลุยกับเขาตลอดเส้นทางยามนี้มาคิดดูสำหรับอาจารย์ผู้ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมท่านนี้เซียวเหยียนนอกจากรู้สึกตื้นตันใจแล้วหามีอื่นใดไม่ เด็กโง่ บ่านี้ยังกล่าววาจาเช่นนี้อีก ไหวหนุ่มสาวไม่หุนหันไม่เลือดร้อนยังเรียกว่าไหวหนุ่มสาวหรือ เยาเราตบไหล่เซียวเหยียนสบถนายิ้มยิ้ม และเห็นใบหน้ายิ้มแฉ่งที่ชวนให้ชุ่มชื่นใจของเยาเหล่าเซียวเหยียนแย้มยิ้มเล็กน้อยค่อยๆเบือนหน้าไปทางสุดขอบฟ้าทิศใต้อันไกลโพ้นตรงนั้นมีราชอาณาจักรแห่งหนึ่งตั้งอยู่ชื่อว่าจักรวรรดิเจียหมาภายในจักรวรรดิมีค่ายสำนักแห่งหนึ่งชื่อว่าสำนักม่านเมฆา สำนักม่านเมฆาคอยดูเถอะอีกไม่นานจากนี้พวกเราจะได้เจอหน้ากันแล้ว แสงตะวันร้อนรัศมีแสงสีแดงเรื่อส่องต้องใบหน้าหล่อใสของบุรุษหนุ่มบนใบหน้านั้นประดับรอยยิ้มเยียบเย็นจางๆเมืองเฟิง ห้องประชุมที่โออากว้างขวางเงาคนหลายสายนั่งอยู่ภายในบางครั้งมีเสียงหัวเราะพูดคุยดังขึ้น หญิงรับใช้ร่างบางแต่ละนางเข้าออกควักไขว่เพื่อรินชาส่งน้ำให้แขกเรือ <laughs> สหายเซลลี่เพราะแนวคิดจัดงานประมูลโอสถของท่านเมื่อช่วงก่อนเวลานี้ปริมาณคนหมุนเวียนในเมืองเฟิงสามารถเบียดเข้าสามอันดับแรกของแดนอนันตการแล้ว แม้ช่วงที่หานเฟิงยังครองอำนาจอยู่ตอนนั้น ยังไม่เฟื่องฟูเท่านี้เลย เสียงหัวเราะห้าวๆดังขึ้นกลางโถงคนที่ส่งเสียงนี้ไม่สวมเสื้ออวดแผงบ่ากำยำบริเวณหน้าอกมีรอยสักรูปราชสีห์แงนคอคำรามตัวหนึ่งพินิจจากรูปลักษณ์ถึงกับเป็นประมุขพรรคราชสีห์คลั่งนามว่าราชสีห์คลั่งเทียอู สิ้นเสียงหัวเราะของเทียอูอีกสองท่านที่นั่งอยู่ด้านข้างผู้นำของสำนักพยับฟ้าและพรรคอสูรหลัวซาพลอยหัวเราะพยักหน้าตามเวลาสามเดือนสั้นๆผลกำไรที่พวกเขาได้รับยังหนาหนักกว่ารายได้ครึ่งปีในอดีตเสียอีกและนี่เป็นผลสืบเนื่องจากการร่วมมือกับพรรคเซียวทั้งสิ้น ประมุขเทียเกรงใจแล้ว ทุกคนล้วนได้ประโยชน์ย่อมประเสริฐสุด บนเก้าอี้ประธานเซียวลี่กล่าวยิ้มยิ้ม พวกเทียอูสามคนหัวเราะ พลางแอบชำเลืองด้านหลังเซียวลี่ ตรงนั้นมีบุรุษแต่งกายด้วยชุดยาวสีเดียวกันสามคนยืนสงบนิ่งอยู่ บุรุษสามคน อายุราวสามสิบหน้าตาดุดัน บุคลิกท่าทีของสามคนนี้ใกล้เคียงกันอยู่บ้าง คิดว่าคงมีความเกี่ยวพันทางสายเลือด แต่ที่สำคัญก็คือกลิ่นอายที่กำจายออกมาจากร่างของทั้งสาม พอจะสัมผัสได้สามคนนี้คือผู้แกร่งกล้าระดับราชันยุทธ คิดไม่ถึง สหายเซลลี่ จะชักชวนสามพี่น้องตระกูลเหยามาอยู่ใต้อานัตได้ เป็นที่น่าอิจฉาจริงๆ พวกเขาเคยล่วงเกินสองเท่าจินหยินเมื่อนานมาแล้ว ดังนั้นในแดนอนาถการจึงไม่มีกลุ่มอิทธิพลใดกล้ารับพวกเขา แต่พรรคเสียวตอนนี้กลับเป็นกลุ่มอิทธิพลหนึ่งเดียวที่ใจถึง ผู้เฒ่าหน้าดุประมุขสำนักพยับฟ้า ซึ่งได้รับฉายาในแดนอนาถการว่าเฒ่ากระดูกดำ เลมองคนทั้งสามด้านหลังเซียวลี่แวบหนึ่งยิ้มกล่าว เซียวลี่ระบายยิ้ม โบกมือไปมากล่าวว่า สามพี่น้องตระกูลเหยาหาไม่ได้อยู่ใต้อานัตข้าเพียงมาเป็นอคันตุกะที่พรรคเซียวเท่านั้น สำหรับประโยคนี้ของเซียวลี่ พวกเทียอูล้วนแสยะปากในใจ ความจองหองของเจ้าสามพี่น้องนี้เป็นที่เลื่องลือในแดนอนาถการด้วยนิสัยของพวกเขาหาไม่ใช่สมัครใจรุดมาสวามิภักดิ์มีหรือจะยืนนิ่งเป็นเสาอยู่ด้านหลังท่าน สำหรับการสนทนากลางโถงใหญ่ สามพี่น้องสกุลเหยาที่ว่านั่น กลับไม่แม้แต่จะช้อนสายตาขึ้นมองท่าทางนั้นราวกับว่าการพูดคุยของพวกเซียวลี่ไม่เกี่ยวข้องกับตนสักนิด
<laughs> สหายเซียวลี่ สามเดือนมานี้ คล้ายไม่พบเห็นร่องรอยของประมุขพรรคเซียวเลย แดนอนันตการยุ่งเหยิงวุ่นวาย หนำซ้ำตอนนี้เมืองเฟิงยังเป็นที่จับตามองของผู้คน หากไม่มีประมุขพรรคเซียวนั่งประจำการ เกรงจะมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ฐานะที่เป็นสตรีเพียงคนเดียวของสามกลุ่มอิทธิพล ประมุขพรรคอสูรหลัวซาช้อนสายตาขึ้น เลียบเคียงด้วยน้ำเสียงหยาดเยิ้ม ขณะที่นางกล่าวคำ เทียอูและเฒ่ากระดูกดำด้านข้าง พลอยชะงักอากัปกิริยา เหลือบมองไปทางเซียวลี่ เวลานี้เมืองเฟิงเจริญเฟื่องฟูจนฉุดไม่อยู่ ผลประโยชน์มหาศาลยิ่ง สร้างความอิจฉาตาร้อนแก่คนนอก และใครจะรักษาคุณสมบัติอันคับคั่งนี้ไว้ให้ได้ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ถูกจับจ้องตาเป็นมันของเหล่าผู้แกร่งกล้าฝีมือสูง หากไร้ซึ่งพลังฝีมือที่ทำให้ผู้คนยอมรับนับถือ เกรงว่าไม่ช้าไม่นานก็จะถูกช่วงชิงและแทนที่ แม้กล่าวว่าเวลานี้สามกลุ่มอิทธิพลใหญ่บรรลุข้อตกลงภายใต้การคุกคามด้วยพลังฝีมือของเซียวเหยียนและเหมยตู้ซาแต่ตอนนี้เซียวเหยียนไม่โผล่หน้าให้เห็นเกือบสามเดือนแล้วนำซ้ำผลประโยชน์ในเมืองเฟิงก็หนาหนักขึ้นทุกทีสามกลุ่มอิทธิพลซึ่งเดิมทีก็ไม่ใช่สุจริตชนอันใดจึงช่วยไม่ได้ที่จะมีความคิดอื่นแอบแฝงเผชิญกับสายตาทีเล่นทีจริงของผู้นำทั้งสามเซียวลี่แย้มยิ้มชื่นชา กลับกล่าวน้ำเสียงสบายๆน้องสามข้าไม่ชอบอยู่เฉยๆช่วงก่อนบอกว่าจะเข้าป่าเสาะหาสมุนไพรมาปรุงโอสถ ย่อมไม่ว่างมาปรากฏกายท่านทั้งสามหากคิดถึงข้าจะแจ้งเขาให้ ได้ยินเช่นนั้นสามคนหัวเราะพร้อมกันเฒ่ากระดูกดำวางถ้วยชาในมือลงยิ้มกล่าว สหายเสี่ยวลี่แม้พวกเราเคยมีข้อตกลง ว่าจะติดตามพวกท่านไปจัดการศัตรูคู่แค้นที่จักรวรรดิเจียมาเที่ยวหนึ่งแต่ท่านก็ทราบสำนักม่านเมฆานั่นหาไม่ใช่มีแต่ผู้แข็งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธดังนั้นหากปราศจากประมุขพรรคเซียวและผู้แกร่งกล้าท่านนั้นพวกเราย่อมไม่กล้าไปแน่นอน เซียวลี่มุ่นคิ้วนิดหนึ่งเจ้าพวกหัวหมอสมกับเป็นจอมอิทธิพลเก่าแก่ที่ผาดโผนในแดนอนันตการนานปี ถึงก็มองหาทางหนีทีไล่สำหรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตตั้งแต่ตอนนี้ ฮ่าฮ่า ท่านทั้งสามยังมีสิ่งใดเคลือบแคลงเกี่ยวกับข้อตกลงขอให้บอกกล่าวกับข้าเซียวเหยียนโดยตรงได้เลย ขณะเซียวลี่ตั้งท่าจะตอบพลันเสียงหัวเราะชื่นชาดังขึ้นนอกโถงตามด้วยเงาคนสองสายย่างเท้าแช่มช้าเข้ามาท่ามกลางสายตาตื่นเต้นยินดีของเซียวลี่และเห็นบุรุษหนุ่มชุดดำปรากฏกายกระทันหันพวกเทียอูสามคนสะดุ้งเฮือกก่อนรีบฉีกยิ้มกว้างลุกขึ้นยืนประสานมือต่อผู้มาอย่างสุภาพ ประมุขพรรคเสียวใหญ่กล่าวเช่นนั้นสิ่งที่พวกเรารับปากไว้ย่อมจะไม่กลับคำแน่นอนไม่เช่นนั้นภายภาคหน้ายังเหลือกิตติภูมิอันใดในแดนอนันตการอีก ผู้ที่ปรากฏกายกระทันหันไม่ใช่ใครอื่นก็คือเซียวเหยียนและเหมยตู้ซาที่กลับจากป่าลึกเซียวเหยียนยิ้มบางเมื่อเหลือบมองสามคนที่ยิ้มแก้มปรีในใจกลับนึกเหยียด ในแดนอนาถการนี้ความเชื่อถือมีค่าสักเท่าใดกัน จากนั้นกล่าว ฮ่าฮ่า คิดว่าช่วงนี้ท่านทั้งสามคงมีรายได้จากเมืองเฟิงไม่น้อยกระมัง มีกำไรทุกคนร่วมกอบโกยจุดนี้ ข้าไม่มีความเห็นแม้แต่น้อยแต่สำหรับพวกที่กอบโกยเสร็จแล้วคิดจะปลีกตัวแยกวง <laughs> เซียวเหยียนแม้เยาว์วัยแต่ไม่ใช่ชนชั้นมือไม้ปวกเปียกจุดนี้คิดว่าท่านทั้งสามคงตระหนักดี เซียวเหยียนจ้องมองคนทั้งสามเขม็ง กล่าวเสียงชื่อชาสำหรับบุคคลตลบตะแลงพวกนี้ การเหน็บแนมอย่างพอเหมาะพอเจาะคือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง คนของแดนอนาถการกินแข็งไม่กินอ่อนดังคาด ได้ฟังถ้อยคำเชิงขู่ของเซียวเหยียนสีหน้าคนทั้งสามแปลเปลี่ยนเล็กน้อยก่อนรีบพยักหน้ายืนยันถึงจุดยืนของตนเอง ท่านทั้งสามไม่ต้องร้อนรุ่ม ข้าเพียงกล่าวลอยๆเท่านั้น เห็นทั้งสามคนนั้นหน้าเปลี่ยนสี เซียวเหยียนโบกมือไปมา ยิ้มกล่าวว่า ช่วงสองเดือนนี้ บางทีพวกเราอาจจะไปจักรวรรดิเจียมาเที่ยวหนึ่ง ท่านทั้งสามโปรดเตรียมตัวให้พร้อม เรื่องราวสำฤทธิ์ผล โอสถหวงจีที่ข้าสัญญาไว้ จะประเคนส่งให้ครบ ช่วงสองเดือนนี้ พอฟัง พวกเทียอูสามคนสะอึกวูบ นี่ออกจะรีบเร่งเกินไปกระมัง แม้แต่จะบ่นในใจเช่นนี้ กลับไม่มีใครกล้าปริปากคัดค้าน หนำซ้ำ ภายใต้ความเย้ายวนของโอสถหวงจี ทั้งสามคนเพียงรีรอเล็กน้อยก็ผงกศีรษะรับคำ เห็นทีต้องรีบสะสางงานในพรรคและงานในสำนักให้เรียบร้อยโดยไวแล้ว สามคนครุ่นคิดในใจ หลังสนทนากับเซียวเหยียนอีกสองสามคำ จึงล่ำลาอย่างเร่งร้อนราวกับไฟลน มองส่งสามคนจากไป เซียวเหยียนยามนี้ค่อยแสยะปากยิ้มเย็น เจ้าพวกหัวหมอสามคน คิดหรือจะเอาเปรียบข้าได้โดยง่าย เจ้าน้องชาย กลับมาเสียที เรื่องยุ่งๆในเมืองเฟิงหลายเดือนนี้ทรมานข้าเกือบตายจริงๆ เซียวลี่เดินถึงเบื้องหน้าเซียวเหยียน ตบไหล่เขาพลางกล่าวยิ้ม ในเมืองเฟิงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เซียวเหยียนถาม ไม่เลว คงเพราะเจ้าออกหน้าขู่ขวัญสองเฒ่าจินหยินวันนั้น ตอนนี้ในแดนอนาถการแทบไม่มีใครกล้าลองดีกับพวกเราแล้ว พ่อค้ารายใหญ่ทุนหนา ก็ทยอยเข้ามาเปิดร้านกันมากมาย เศรษฐกิจเมืองเฟิงตอนนี้น่าจะติดหนึ่งในสามอันดับแรกของแดนอนาถการแล้ว เท่าที่คำนวณดูกำไรของสามเดือนที่ผ่านมายังมากกว่ารายได้สองปีตอนพวกเราทำกลุ่มทหารรับจ้างเสียอีก เซียวลี่กล่าวน้ำเสียงอัศจรรย์ใจ เซียวเหยียนหัวเราะกับท่าทางอัศจรรย์ใจของเซียวลี่ สายตาพลันย้ายไปทางเงาคนสามสายที่ตามหลังเซียวลี่ไม่ห่าง เลิกคิ้วนิดหนึ่ง เขาจับสัมผัสได้ สามคนนี้เป็นผู้แกร่งกล้าระดับราชันยุทธทั้งหมด สามพี่น้องสกุลเหยา น้อมพบท่านประมุข ไม่รอเซียวลี่แนะนำบุรุษทั้งสามคนที่ปั้นหน้าเย็นชาตลอด พลันประสานเสียงและประสานมือต่อเซียวเหยียนอย่างนอบน้อม สามคนนี้เป็นพี่น้องร่วมอุทรล้วนแซ่เหยา ถึงแม้พวกเขาไม่เคยเข้าสังกัดกลุ่มอิทธิพลใดมาก่อน แต่ผู้แกร่งกล้าระดับราชันยุทธสามคน ก็เป็นพละกำลังที่ไม่อ่อนด้อยเช่นกัน ฉะนั้นมีชื่อเสียงอยู่บ้างในแดนอนาถการ พวกเขาเคยล่วงเกินสองเท่าจินหยินเมื่อนานมาแล้ว จึงต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆ อยู่ในแดนอนาถการ ช่วงก่อนข้าพบเจอพวกเขา ดังนั้นจึงชักชวนมาอยู่ด้วยกัน เซียวลี่ยิ้มอธิบาย เซียวเหยียนยิ้มพยักหน้ารับทราบ กล่าวกับสามคนนั้นว่า ในเมื่อเข้าพรรคเซียวแล้ว ย่อมเป็นครอบครัวเดียวกัน ส่วนเรื่องสองเฒ่าจินหยินนั้น พวกท่านไม่ต้องวิตก ตอนนี้ตาแก่สองคนนั้นไม่มีกำลังขวัญมาโผล่หน้าที่เมืองเฟิงแล้ว อย่างไรความสัมพันธ์ของสองเฒ่าจินหยินก็เลวร้ายเป็นทุนเดิม ฉะนั้นแล้วเซียวเหยียนมีหรือจะปฏิเสธผู้แกร่งกล้าสามคนนี้ การหวนคืนจักรวรรดิเจียมาครานี้ มีผู้แกร่งกล้าใต้บังคับบัญชามากเท่าไรยิ่งเป็นผลดี ถ้อยคำนี้ของเซียวเหยียนสร้างความปรีดาแก่สามพี่น้องสกุลเหยา หลายปีที่ผ่านมาพวกเขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก กิตติศัพท์ของสองเฒ่าจินหยินเป็นที่โจทย์ขานทั่วแดนอนาถการ มีผลให้กลุ่มอิทธิพลทั้งหลายไม่กล้ารับพวกเขาเข้าสังกัด เลี่ยงไม่ให้ล่วงเกินตาแก่สองคนนั่น ท่านประมุข ข้าอายุมากที่สุดในบรรดาพี่น้อง ชื่อเรียกในอดีตไม่จำเป็นต้องพูดถึงอีก ต่อไปหากมีคำสั่ง เรียกพวกเราว่าเหยาตา เหยาเอ๋อ เหยาซัน บุรุษที่แลอายุมากที่สุด บอกเซียวเหยียนยังอ่อนน้อม เซียวเหยียนอดยิ้มกับชื่อเรียกที่เรียบง่ายเหล่านี้ไม่ได้ผงกศีรษะรับทราบ หันไปบอกเซียวลี่ว่า พี่รอง เริ่มรวบรวมกำลังคนได้แล้ว คัดผู้แกร่งกล้าในพรรคที่พอมีฝีมือออกมา ในสองเดือนนี้ พวกเราต้องกลับจักรวรรดิเจียมาแล้ว ได้ พอฟัง เซียวลี่งุนงงวูบ ตามด้วยสีหน้าลิงโลดผงกศีรษะหนักๆ เพื่อวันนี้เขารอมานานเกินทนแล้ว ข้ายังต้องกลับสำนักในเที่ยวหนึ่งก่อน เรื่องรวบรวมกำลังคนขอมอบให้ท่านแล้วกัน เซียวเหยียนยิ้มบอก ไม่มีปัญหา ข้าจัดการเอง เซียวลี่ฉีกยิ้มกว้าง สายตาทอดไกลไปยังขอบฟ้าทักษิณอันไกลโพ้น บนหน้าที่ดุกร้าวปรากฏแววเหี้ยมหาญขึ้น สำนักม่านเมฆาผู้ล้างแค้นจะมาแล้ว พวกเจ้าเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ